เริ่มจากห้องนอนก่อนละกันเดี๋ยว
Oh my God.
โอ้ พอเห็นแล้วรู้สึกเหนื่อยอะคือมันเยอะมากอะ
เฮ้ย นี่เสื้อผู้ชายปะ
เป็นกองเลยว่ะ
เสื้อผู้ชายเต็มไปหมดเลย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเดียก็จะมาทำภารกิจใหญ่ของเดียกันนะคะนั่นก็คือการเก็บตู้เสื้อผ้านั่นเองค่ะคือต้องบอกก่อนเลยว่าเดียเนี่ยย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้ได้2 ปีแล้วตอนที่เราย้ายมาแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวค่อยเก็บเดี๋ยวค่อยเก็บจนมันเลยมา2 ปียังไม่ได้จัดตู้สักทีค่ะทุกอย่างก็คือกองไว้พับไว้ในตู้บ้างหรือว่าบางอันยังอยู่ในถุงพลาสติกอยู่เลยค่ะวันนี้ก็ได้ฤกษ์แล้วนะเดี๋ยวพาไปดูกันว่า มันเป็นยังไงนะคะ ข้างในนะคะโอ้โหคือหาของยากอะเอาง่ายๆเก็บแบบนี้เราจะมองไม่เห็นมันทุกชิ้นนะคะส่วนข้างล่างก็จะเป็นกางเกงยีนมีทั้งที่พับอยู่ข้างในอีกบางตัวเราก็ไม่เคยใส่ด้วยซ้ำคือแบบเห็นแล้ว เหนื่อยเลยอะที่ต้องจัดใหม่เดี๋ยวมาดูตู้นี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าที่เป็นชุดยาวนะคะ คือบางตัวไม่ได้ใช้เลยอะบางตัวก็เอามาจากคอนโดก็ยังไม่ได้ใส่นะคะส่วนข้างล่างขอไม่เปิดนะคะโอเคค่ะแต่ ทุกคนอาจจะคิดว่าก็ไม่เยอะนี่ใช่ไหมคะจริงๆก็อาจจะยังไม่ได้เยอะมาก ประเด็นคือมันยังมีอีกห้องนึงค่ะเป็นห้องที่เดียเอาไว้เก็บเสื้อผ้ารองเท้ากระเป๋าต่างๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นตู้แบบยาวชุดยาวนะคะ มีทั้ง <laughs> มั่วไปหมดอะชุดสั้นชุดยาวผสมกันไปหมดเลยนะคะ ข้างล่างก็จะเก็บพวก ชุดพวกเครื่องหนาวอะไรเงี้ยค่ะ ฮีทเทคอะไรแบบนี้ค่ะส่วนชั้นนี้เหรอ <laughs> ตั้งแต่อยู่คอนโดแล้วอะ ยังไม่ได้เก็บใหม่เลยนะคะ มาดูตู้ถัดมา ตู้นี้ก็เป็นชุดผสมกันไปหมดเลยเนี่ยบางตัวยังไม่ได้เอาออกจากถุงพลาสติกเลยนะคะจากคอนโด ข้างล่างก็มั่วมากพวกเสื้อกันหนาวชุดสกีเดี๋ยวจะเอาไปไว้บนชั้น3นะคะ นี่จ้ะ แอบซ่อนความรกเอาไว้เนี่ยคือจริงๆนะเราไม่ควรที่จะเอาของใส่ถุงพลาสติกนะคะเพราะว่ามันจะเหมือนกับเป็นของที่เรามองไม่เห็นหรือว่าอาจจะดูเหมือนขยะคือไม่ควรมันเป็นกฎของคุณมาริเอะที่เขาสอนวิธีการจัดระเบียบบ้านว่าเราไม่ควรเก็บของไว้ในถุงพลาสติกเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะขั้นตอนแรกของเดียนะคะคุณมาริเอะเนี่ยเขาแนะนำว่าให้เราเอาทุกอย่างทุกชิ้นที่เรามีในตู้เสื้อผ้าเนี่ยออกมากองรวมกันให้หมดค่ะ แม่เจ้าโอเค เริ่มจากห้องนอนก่อนละกันเดี๋ยว
1 hour later.
อันนี้แค่เฉพาะในตู้ห้องนอนนะคะ เหลือตู้ในห้องเก็บเสื้อผ้าอีกค่ะ เดี๋ยวไปเอามาก่อน
2 hours later.
หมดแล้วนะคะตอนนี้ เดี๋ยวเอาทุกอย่างออกมากองเยอะมาก เดี๋ยวให้ดูตรงนี้
Oh my God.
โอ้ พอเห็นแล้วรู้สึกเหนื่อยอะ คือมันเยอะมากอะ เดี๋ยวมาดูตู้ ตอนนี้ตู้ก็คือโล่งหมดเลยนะคะ เตรียมพร้อมกับการที่เราจะจัดใหม่ โอเคค่ะ เดี๋ยวเดียจะมาเริ่มจัดแล้วนะคะ เดียก็จะเริ่มจากการคัดเสื้อผ้าก่อนนะ ด้วยวิธีการตามที่คุณมาริเอะได้บอกไว้ เราจะเลือกเสื้อผ้าตัวที่เราใส่แล้วเรารู้สึกมีความสุข เขาจุดประกายความสุขให้เรานะคะ แล้วถ้าตัวไหนที่เรารู้สึกว่า เอ้ย เราไม่ได้ใส่เขาแล้ว หรือว่าเคยใส่แล้วเราไม่ได้ใส่นานมาก เราต้องห้ามหลอกตัวเอง ปล่อยเขาไปนะ เพราะฉะนั้นกฎของการเก็บเสื้อผ้าก็คือห้ามเสียดายค่ะ เข้ามาสิ
เชี่ยเยอะมาก
ใครจะ
อันเนี้ยช็อกจริง
ช่วยเก็บ
พี่น้องค่ะ
เราจะต้องมาพับผ้ากันนะคะ ตะกร้านี้ก็คงไม่พอหรอกที่จะเป็นของโอ้
โอ้ ย
นอ ทำไมหรอ มันใหญ่ไปหรอหรืออะไร เลยแบก
ไม่รู้จะใส่ยังไงให้หมดเลยเนี่ย
เอาป่านเอาตัวลงไป
ตะกร้าแบบใหญ่มากไม่รู้จะใส่ทั้งหมดนี้ยังไงให้มันหมดเนี่ยคงที่คงเหลือแหละ
เลือกยากมากอ่ะ อันนี้จุดประกายแน่ๆ ไม่ทิ้ง อันนี้อาซาว่าให้มาเลยนะพี่หมู ไม่ได้ เก็บไปก่อนไม่ใส่งานเดียว คือใส่แบบวาเลนไทน์ปีหน้าอะไรเงี้ย อย่างตัวนี้ไม่ได้จุดประกายความสุขให้เราแล้วนะคะ เราอย่าวางเขาแรงนะ ให้พับแล้วก็แบบค่อยๆวางขอบคุณเขาที่แบบเคยสร้างความสุขให้เรานะคะ แล้วก็วางลงนี้ ก็หาตัวใหม่ ตัวนี้โอเค ใส่ตรุษจีนปีหน้าได้ เก็บไว้ก่อน
แกคิดถูกแล้วที่คิดอย่างนี้
อันนี้คือตั้งแต่อยู่คอนโดอ่ะยังไม่ได้เอาพลาสติกออกอ่ะ ดูกัน มีอะไรบ้าง เสื้อยืด แกเชื่อไหมว่าเขาไม่ได้ใส่มาแบบ เพราะว่ามี2 ปีแล้วอ่ะ
ทำไมแกไม่เอามาทำเป็นชุดนอนให้พวกเขา
ใส่ได้ป่ะถามก่อนนะ
ใส่ไม่ได้
ใส่ได้ป่ะพวกเธออ่ะ
แกต้องขอบคุณน้องแล้วก็วางน้องลงไป
แต่น้องน่ารักเนาะ
ขอบคุณน่ารักนะอ๋ออย่าพูดอย่างนี้สิทำไงเห็นไหมมันก็
ไม่ได้ไม่ได้
น้องน่ารัก
ต้องขอบคุณน้องที่แบบเคยจุดประกายเคยทำให้แกจุดประกายแล้วก็เอาน้องเข้าไปวางไว้
ใส่อยู่บ้านก็ไม่ได้หรอ
ได้แต่คือแกอยู่
แกไม่ได้ใส่น้องมา2 ปีแล้ว
เอารองเท้า
คือห้ามเสียดาย
อืม
คุณมาริเอะจะต้องร้องไห้
น่ารักดีออกเลยเขาจะเก็บไว้
คุณมาริเอะจะต้องร้องไห้
แกต้องเอาไว้ในตู้นี้
อ่ะโอเคโอเคโอเคตัดใจก็ได้ ขอบคุณที่อยู่ด้วย ขอเก็บไว้ในสงกรานต์ได้ปะ
อันนี้ได้อยู่ ถ้าเกิดว่าไม่ใส่แล้วก็ส่งต่อเหอะ ไปให้น้องจุดประกายให้คนอื่น
เอาค้างเก็บว่าเขาใส่ปะเขาใส่ไปเล่นสงกรานต์มานะ2 ปีที่แล้วอะ
เออก็เก็บไว้
ก็ไม่ได้ใส่มา2 ปีแล้วไงประเด็น
เอาปีที่แล้วไม่เล่นสงกรานต์ปีนี้ก็ไม่มีสงกรานต์ให้เล่นไง
แล้วปีหน้าแกจะไม่ซื้อเสื้อผ้าสำหรับสงกรานต์ใหม่หรอ
เขาจะได้ อุ้ยเขาจะเก็บไว้เขาชอบ
เออแล้วแต่ คุณมาริเอะร้องไห้แล้ว
เขารู้สึกว่า รู้ไหมว่านี้ซื้อมาต่อพี่อ้ำพัชราภามา
โอ้
ในราคา 1,500 บาททุกคน
แล้วเดียน่าก็ไม่ได้ใส่ต่อเลยใช่ไหมคะ
น่ารักดีนะ
ไม่กล้าใส่ดูดิ คือซื้อมาแบบคิดว่าจะใส่จะใส่จะใส่แต่ว่าพอเอาเข้าจริงก็แบบไม่รู้จะใส่ไปไหนซื้อมาตั้งแต่ตอนอยู่บ้านพี่เออ่ะ4 ปีแล้วทุกคน มี4 ปี5 ปีแล้วอ่ะแต่ว่าพอใส่ด้วยกันมันก็น่ารักนะแกว่าเขาจะได้ใส่ปะ โอเคบอกลาเขาก็ได้ใครจะเป็นผู้โชคดีนะที่จะได้น้องไป ผ้าดีมากแต่กางเกงเคยใส่นะแต่ว่าเสื้อตัวบนไม่เคยใส่ค่ะน่ารักเนาะ ขอบคุณพี่อ้ำด้วยค่ะที่ปล่อยให้หนูในราคาที่ดีมากก็
นี่เหมือนเสื้อคุณแม่เลยอะ
แกพ่อเขาซื้อให้อีกแล้ว
น่ารักดีค่ะคุณพ่อ
ป๊าป๊าซื้อให้อ่ะ อัน
ใส่ยังไงเนี่ย
นี้โอเคอันนี้น่ารักใส่แบบเป็นคล้องคออย่างนี้
เอานี่ว่ามันเป็นชุดเดียวกัน
แล้วก็เป็นอย่างนี้
ฉันก็คิดว่าอะไรของมันวะ
ได้ใช้ได้ใช้เวลาไปแบบ
อันนี้เก็บ
อันนี้ทิ้ง
เก็บหมายความว่าเก็บลงตะกร้าไปเลย
ขอบคุณมากเลยนะ
อันนี้ก็ในฐานะที่คุณพ่อซื้อให้
คุณพ่อซื้อให้ก็ต้องเก็บไว้เป็นความทรงจำที่ดี
อยู่บ้านเยอะนะ
เหมือนเสื้อนิสิตเลยว่ะ
เสื้อนิสิตว่ะ
เสื้อแม็กซิมอุ้ยตาย
โอ
อ๋อ้เสื้อแม็ก
แล้วเสื้อ
น้อง
ซิมว่ะโอ้ยเสื้อผู้ช
ผู้ชาย
เสื้อผู้ชาย
ายกรี๊ด
ตายแล้ว
ไม่ใช่เสื้อน้องชายนางก็เอามารีดข้างล่าง
เอ้ยนี่ก็เสื้อน้องชายป่ะ เสื้อน้องแม็ก
ใช่เสื้อน้องชาย เสื้อนิสิตมหาลัย
ให้เก็บไว้
เจอเสื้อผู้ชายในตู้ว่ะ
คืออะไร
เฮ้ย นี่เสื้อผู้ชายปะ
เป็นกองเลยว่ะ
เสื้อผู้ชายเต็มไปหมดเลยว่ะ
ไม่ใช่อันนี้พี่นิด
อ๋อเสื้อพี่นิด
อ๋อ
ต้องหยุดก่อนที่เก็บไว้ให้น้อง
อ่ะเก็บให้น้อง อันนี้เสื้อพี่นิด
อย่างนี้เอาอย่างนี้พี่อาทองผสมซื้อมาฝาก
อะไร
นางนึกถึงเราไม่แน่ใจว่าไปที่ไหนอินเดียหรือเปล่า
แต่น่ารักไง
เตรียมพร้อมเต้นระบำได้เลยอ่ะ
น่ารักนะมันแบบ
ต้องเก็บพี่แอนบอกว่าเห็นว่ามันยาวเลยนึกถึงเราเพราะว่าขายาวอะไรเงี้ย
เชียงใหม่ อันนี้ก็คือหนาวมาก
อันนี้
ไหนลองใส่ดูสิมันดูน่ารักจังเลยเอ้ยน้องค้างไหนลองใส่ดูนั่นน่ารักอ่ะเป็นแบบแฟชั่นแบบสนามบินอ่ะ
ชุดไป น้ำค้างก็ใส่ได้ไปญี่ปุ่นปีหน้า น้ำค้างต้องชอบ
เป็นแบบ airport fashion อ่ะ
เอาแกไม่เคยเห็นตัวนี้หรอ
ไม่เคย
พลาดได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ยน้องค้างลองใส่ดูสิมันน่ารักมันดูเป็นแบบ
เก็บไว้แกไม่เอาหรอ
เขาก็จะเก็บไว้ให้แกใส่นั่นแหละ
โอ้ย
ทั้งกองเนี่ยเพิ่งมีตัวแรกที่ใส่ได้
เพื่ออะไรเหรอ
เสียชื่อร้านดิฉันหมดเลย
โอ้
นะเนี่ย
เออว่ะต้องใส่ที่อกพอดีเลยว่ะ ได้ปะ
เฮ้ยมันได้
แก เหมือนเกาหลีเลย
ลูกสามอยู่
แกมันก็ไม่ท้องมากนะไม่ท้องมาก
ไม่ท้องเอาเสื้อคลุมนี้เอาใหม่เฮ้ยเขาลืมกด save ได้เลยนะ
เอฟไหมคะ
ยืดหมดยืดหมดแล้ว
ตอนแรกมันไม่ยืดนะคะแต่พอแม่ค้าใส่นั่นแหละมันยืดแล้วค่ะขอลดราคาแล้วกันนะคะเพราะว่ามันยืดแล้วค่ะ ดูสิไม่ขึ้นจริงๆค่ะ
ไม่ขายแล้วค่ะ
ไม่ขายแล้วพังแล้วค่ะ มันก็ลดลงไปเยอะค่ะ
ต้องบอกว่ากางเกงยีนเนี่ยเรามีเยอะมากจริงๆจนแบบบางตัวแทบจะไม่เคยรู้ว่าเฮ้ยเรามีมันด้วยอ่ะวันนี้เพิ่งจะได้ออกมากระจายดูว่ามีอะไรบ้างนะ
ใช่ค่ะ
ดูกันว่า ตัวนี้ขาสั้น <laughs> ตัวนั้นขาสั้นมาก
ขาสั้นมาก
สั้นสุดๆ
ถ้าเกิดใส่ก็คือต้องแบบสวัสดีแก้มอ่ะ
แก้มอะไรคะ
ตัวนี้ก็ใช่ย่อย
เออ
ใส่ไว้ไปทะเลไงเซ็กซี่เล็กๆอะไรอย่างนี้ขอเก็บไปก่อนเพราะว่า มันได้ใช้อยู่ แต่อาจจะไม่ใช่ตอนนี้ อันนี้ขาสั้นแต่ตัวนี้ปล่อยนะคะ
ในกระโปรง
ตัวนี้คิดว่าจะไม่ได้ใช้แล้ว อันนี้
อยู่อย่างงี้
ปล่อยแล้ว เหมือนมีอะไรเข้าสิงนี่คือแต่งตัวอะไรเนี่ยคุณเป็นแบบ fashionista หรือเปล่า
ใช่ค่ะจริงๆคืออันนี้คือยังไม่เต็มยูนิฟอร์มนะคะถ้ายูนิฟอร์ม
อยากเห็นจังเลยอะ
โอ้ตัวนี้ ใส่แบบโคตรนานอ่ะตั้งแต่ยังไม่เข้าวงการอ่ะทุกคน
การเก็บเสื้อผ้าที่ทำให้เห็นเสื้อผ้าได้ทุกตัวทำให้เราสามารถใช้เสื้อผ้าได้ทุกตัว
อันนี้แบบเอาเสื้อให้ของเขา
อันนี้คือมาริโกะ
มารุโกะอันนี้คือจะเป็นอะไร
หรือเอาเข้าพับในลิ้นชักเดี๋ยวค่อยพับใหม่ เนี่ยคือไร้สาระมากมันไม่ได้ช่วยจับหรือหยิบอะไรเลยอ่ะคือมันเดินไปเดินมาแล้วก็พูดอะไรก็ไม่รู้ ไม่ได้ช่วยให้เสื้อผ้าลดลงเลยอ่ะ
โอ้อุตส่าห์ให้เปลี่ยนกะนะเว้ย เผื่อว่ามันจะเร็วขึ้น
คือบางทีก็งงนะว่ามีไม้แขวนเสื้อนี้ได้ยังไง
ไม้แขวนเสื้อว่ะ
คือบางที
ไม่ขโมยมาจากบิ๊กซี
ขโมยมาจากไม่ได้ขโมย
ไหนขอดูดิ
น้องชายเอามาจากไหนก็ไม่รู้
จริง จริงบิ๊กซีว่ะ ไม้แขวนเสื้อนะคะทุกคน
ยังไง
เขาว่าหลายบ้านน่าจะมี เพราะว่าบ้านเขาก็แอบมี ทุกคนกองพะเนินที่เราเห็นเมื่อกี้อ่ะมันเริ่มดีขึ้นแล้วอันนี้คือทุกอย่างอ่ะมาอยู่ในนี้
ได้พังทลายลงไปแล้ว
แกจะหาโอกาสใส่ตอนไหนเหรอเขาขอถามหน่อย
คือตอนที่ไปดูก็รู้สึกว่าโอ๊ยมันสวยดีชอบที่มันวิบวับแล้วเลือกไม่ถูกก็เลยเลือกมาทั้งสีดำ กับสีที่เป็น glitter
โอ้โห why shoot when you can take it all คือจุดที่บอกไม่เต็มใช่ป่ะแต่ตอนเนี้ยมันล้นแล้วค่ะทุกคนเราบอกลาน้องนะคะ
โอ้โหกระโปรงนิสิต
โคตรยาว
โคตรยาวอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวกระโปรงพีคที่แบบ สั่งตัดพิเศษด้วยนะ
ส่งต่อให้รุ่นน้องไหมคะ
รุ่นน้องจะต้องใส่แบบกองพื้นอะพี่พูดเลย
ส่งต่อให้รุ่นน้องไหม
จริงๆเลยชอบเก็บเอาไว้เป็นที่ระลึกอะพวกกระโปรงอะไรแบบเนี้ยอันนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วอันนี้บอกลาได้ บายบาย เจอกันต่อใน CF นะ กำลังพับเก็บลงลิ้นชักนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้
เราก็จะแบ่งค่ะว่าเสื้อเราก็จะแขวนส่วนกางเกงเนี่ยก็จะพับ
แต่ว่าเดี๋ยวขอ พัดเสื้อก่อนอันนี้เป็นพวกเสื้อที่เรา อยู่บ้าน ก็จะพับแบบให้วางเป็นชั้นๆได้
ก็คือหลักการจัดบ้านของเดียน่านะคะ ก็คือ มันจะไปซื้อกล่องเนี่ยมาใส่เพื่อแบบ แยกให้มันเป็นสัดส่วนกันนะคะ ไม่เอามาแบบวางทับๆซ้อนๆกันเหมือนตอนแรกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าเราควรจะให้เสื้อผ้าทุกตัวเรามองเห็นได้ก็คือตั้งมันไว้แล้วก็จะเห็นทุกตัวว่าเรามีตัวไหนบ้างเพราะถ้าเราวางทับๆกันอะ
ใช่
เราก็จะมองไม่เห็นเลยว่าเรามีตัวไหนบ้างนะคะมีประมาณ3 ตัว
แล้วเวลาดึงออกมาเนี่ยป่านสาธิตที่มันจะไม่เละจริงเหรอวะ
ก็คงต้องดึงแล้วจับมาหน่อย
อ่า
ก็คงต้องดึงแล้วจับหน่อยอะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราตั้งไว้จากข้างล่างอะแล้วแกจะไปเอาตัวล่างสุดอะมันก็ต้องแบบแกก็ต้องยกใช่ป่ะแล้วแกก็
อืม
สอดมันออกมา
นี่ก็
เหมือนผ้าขนหนูที่เราทำอะที่มันหลุดออกมาหมดเลย
แล้วก็รวมมาหมดเลย
ตัวนี้ มี3ตัว
นี่ไงเอาขาวใส่นี่
จริงๆ เสื้อที่เราใส่ประจำเราควรจะแขวนมันเหมือนกันนะ
ใช่ไม่งั้นเราจะไม่เห็นลายมันว่า
แต่อันนี้เป็นพวกเสื้อขาวล้วนอะ พับแบบเหมือนเกือบสุดอะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ทุกอย่างโล่งหมดแล้ว จากตอนแรกที่มีผ้ากองเป็นพะเนินเลยนะคะ ตอนนี้คือ เก็บทุกอย่างได้หมดแล้วเหนื่อยมากวันนี้ป่าเดี๋ยวพาไปดูกันว่าหลังจากที่เราเก็บเสร็จแล้วเป็นยังไงในตู้ เริ่มจากตู้ที่ใช้ประจำก่อนละกันนะ นี่ ก็ เด็กก็พยายามเก็บทุกอย่างนะคะ ที่ไม่ได้ใช้ เอาไปไว้ส่วนที่ไม่จำเป็นหรือว่าอาจจะแบบทิ้งไปบ้างนะคะ แต่อันนี้ก็เป็นเสื้อที่เราใส่ทุกวันนะ ก็จะเรียงพยายามไล่ๆสีแต่ว่าก็อาจจะยังไล่ไม่ดีเท่าไหร่ แล้วก็ที่สำคัญเลยที่อยากจะนำเสนอทุกคนนะคะ ลิ้นชักช่วยเราได้มากนะ นี่เดียก็ซื้อช่องต่างๆ เอามาพับเป็นตั้งๆเอาไว้นะคะ ตามสูตรของคุณมาริเอะนะ อันนี้ยังไม่เต็มเท่าไหร่เพราะว่าเดียก็เคลียร์ของออกไปเยอะ อันตรงนี้เป็นเสื้อยืดนี่ เสื้อที่เราใส่ประจำบ่อยๆ หรือว่าใส่ลิ้นชักนี้เดียก็จะเก็บเป็นพวกกางเกงขาสั้นที่ใส่บ่อยๆ กางเกงวอร์ม กางเกงแบบใส่สบายๆไปกองถ่าย ส่วนชั้นนี้ก็เป็นกางเกงขาสั้นนะคะ พวกกางเกงยีนต่างๆ ที่ใส่บ่อยๆ เป็นคนชอบใส่ขาสั้นก็จะเยอะหน่อย ด้านข้างนะคะ เป็นกระโปรงยีน รู้สึกว่าวางไว้ทับๆกันได้ แล้วก็ยังมองเห็นอยู่ ชั้นล่างสุดชั้นนี้จะเป็นกางเกงยีนขายาวนะ ที่เราใส่บ่อยๆ ตรงนี้ยังเหลือพื้นที่ข้างในอยู่ เดี๋ยวก็จะเป็นแบบตั้งๆเอาไว้นะ ต่อไปอาจจะหากล่องหนึ่งกล่องมาใส่นะคะ ให้มันเป็นสัดส่วนมากขึ้น ส่วนตรงนี้ก็เป็นกางเกงยีนที่เราใช้บ่อย ใช้ประจำก็ซื้อไม้แขวน อันนี้ซื้อจาก Shopee <laughs> มีเยอะค่ะ แขวนได้หลายๆตัว ก็ประมาณนี้นะคะ ตู้นี้ก็ถือว่าทุกคนมันโล่งขึ้นเยอะมากจากตอนแรกอะรู้สึกดีใจที่มันโล่งขนาดนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกหาของไม่เจอ อันนี้เป็นตู้ชุดยาวนะคะ ก็เคลียร์ออกไปได้ส่วนหนึ่งนะคะ อันนี้ก็เป็นส่วนที่ใช้บ่อยๆกางเกงขายาวอะไรเงี้ยค่ะ ชุดคลุม ที่ใช้เวลาแต่งหน้า ส่วนตะกร้านี้ก็ยังเป็นชุดนอนนะคะ ชุดนอนเดียก็จะไม่ได้จัดอะไรเยอะมาก ก็คือพับให้เป็นระเบียบ เป็นชุดที่ใช้ประจำดึงเข้าดึงออกตลอด ไปดูอีกห้องนึงกัน คือห้องนี้อาจจะดูแบบเรียบร้อยแล้ว อีกห้องนึงก็คือยังมีเสื้อผ้าอยู่ เหนื่อยมาก ห้องนี้ต้องบอกก่อนว่ากองนี้คือกองที่เรา คัดออกนะคะ คุณไม่ได้ไปต่อก็คือจริงๆเยอะมากอะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในตู้จัดแบบไหนบ้าง อันนี้เป็นตู้ ชุดยาวนะคะ พวกเสื้อโค้ทเนี่ยเดี๋ยวต้องย้ายตู้เหมือนกัน เพราะว่าจะได้หาชุดเจอง่ายๆ จริงๆยังไม่จัดเป็นระเบียบมากเท่าไหร่ แต่ก็คือคัดของที่เราไม่ใช้ออกไปก่อน ค่อยๆจัดไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจัดทุกอย่างวันเดียวเดี๋ยวจะท้อแท้แล้วก็เหนื่อยเกินไปนะ อันนี้ก็เป็นชุดไปงานต่างๆนะคะ ที่อาจจะไม่ค่อยได้ใส่ บ่อยๆ ใส่ตามโอกาสอะไรอย่างนี้ ส่วนตรงนี้เนี่ยที่เดียซื้อมาจากอีเกียนะคะ ก็จัดระเบียบได้ดีเหมือนกันนะ เราก็ปิดความรกไปได้เลย อันนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อคาร์ดิแกน เสื้อกันหนาว เสื้อแขนยาวต่างๆที่ยังไม่เต็มเลย ยังมีพื้นที่เหลืออยู่นะคะ ถ้ามีของใหม่มาเพิ่มแล้วก็เก็บไว้ในนี้ได้ทีเดียว แล้วก็ปิดด้วยเรียบร้อยด้วย มาดูตู้นี้บ้าง ตู้นี้ โล่งไปเยอะมาก อันนี้จะเก็บเป็นพวกสูทนะคะ ก็เป็นสัดส่วนที่ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะเห็นว่าของเหลือน้อยมาก อย่างชั้นนี้ก็ยังเก็บไว้อยู่เพราะว่าเสียดายไม่อยากทิ้ง ก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่
สีเขียว
แต่ว่าก็ไม่เป็นไรอยู่ในตู้บ้านเรา คงไม่มีแขกมาเปิดหรอกมั้ง แขกก็จะเห็นแค่ภายนอก เพราะฉะนั้นเราก็แค่รู้สึกว่ามันเรียบร้อยก็พอเสร็จแล้วนะคะ วันนี้ภารกิจวันนี้เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะ รู้สึกว่าชื่นใจพอเห็นตู้ทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยแบบนี้นะ ก็หวังว่าทุกคนจะเกิดไอเดียในการจัดตู้นะคะ หลังจากที่ดูคลิปนี้แล้วเดี๋ยวรู้สึกว่าเอ้ยตู้เราเป็นระเบียบ เริ่มจากการซื้อชั้นต่างๆนะคะ มาไว้เพื่อแยกเป็นสัดส่วนนะคะ เราจะได้หาของแล้วก็แยกประเภทได้ดีขึ้นด้วยค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณที่ดูจนจบคลิปนะคะ ไว้มีอะไรดีๆใหม่ๆเดี๋ยวจะมาแชร์ให้ดูใหม่ค่ะ บ๊ายบาย